หันธรรมยังทบติงสการปาทังพนามาเส
อายังโคเมกายโย กายของเรานี่แหละ อุทังปาทตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัตตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิอิมาสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลายนาคา คือเล็บทั้งหลายทันตาคือฟันทั้งหลายตาโจ นัง มังสังเนื้อ นาหารูเอ็นทั้งหลายอาทิกระดูกทั้งหลายอาทิมินชังเยื่อในกระดูกวักกังไต หาทยังหัวใจ ยะกะนังตับกิโลมะกังพังผืดอิหากังมามปัปภาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังสายรัสไส อุทาริยังอาหารใหม่ การิสังอาหารเก่าอิตังน้ำดีเสมหังน้ำเสลดปุปโพ น้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้นอาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลวเคโรน้ำลายสิงขานิกาน้ำมูกราสิกา น้ำมันไขข้อมุตตังน้ำมูดมัทธเกมัทธรุงคังเยื่อในสมองเอวมยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้อุทังปาทตราเบื้องบนแต่